เคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะเราจะสร้างธุรกิจเงินล้านขึ้นมาด้วยตัวคนเดียวเนี่ย มันทำได้จริงเหรอ สวัสดีค่ะ Krunita นะคะ วันนี้แหละค่ะ เราจะมาถอดรหัสกันเลยกับโมเดลธุรกิจที่ต้องบอกว่าทรงพลังที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้ ที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ ให้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำกำไรสูง แถมยังมีอิสระได้อย่างแท้จริง โอเคค่ะ มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ลองนึกภาพตามครูนะคะ ธุรกิจแบบสมัยก่อนเลย แบบที่คุณพ่อคุณแม่ของผู้เขียนบทความนี้เขาเคยทำนะคะ โอ้โห ทำงานตั้งแต่7โมงเช้ายัน3ทุ่ม มีวันหยุดแค่วันเดียวเอง ไหนจะค่าเช่าร้าน สต็อกของอีก ลูกค้าก็มีแค่คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ทีนี้ตัดภาพมาที่ธุรกิจยุคใหม่ค่ะ มันคือการปลดล็อกอิสรภาพให้เราแบบคนละเรื่องเลยทำงานที่ไหนก็ได้ ต้นทุนก็น้อยมากๆ เข้าถึงลูกค้าได้จากทั่วโลก แล้วที่สำคัญคือมันปรับเปลี่ยนได้ง่ายสุดๆ เห็นไหมครับว่าความแตกต่างมันชัดเจนมากจริง ๆ เรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้นะฮะ ก็มาจากประสบการณ์ตรงของคุณไซมอนพาร์สันเลยค่ะ คือเขาเห็นมากับตาเลยว่า คุณพ่อคุณแม่ลำบากแค่ไหนกับธุรกิจแบบเก่า แล้วที่สำคัญตัวเขาเองก็เคยเจ๊ง เคยล้มเหลวกับธุรกิจออนไลน์แรกของตัวเองมาแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลย ความผิดพลาดในวันนั้นนะคะมันได้กลายมาเป็นเหมือนพิมพ์เขียวเป็นแผนที่สู่ความสำเร็จ ที่ไม่ว่าใครก็สามารถเรียนรู้แล้วก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับ ไม่สำคัญเลยว่าวันนี้จะเริ่มต้นจากศูนย์ก็ตาม และนี่ก็คือ 5 เสาหลักสำคัญค่ะ ที่จะเปลี่ยนไอเดียที่อยู่ในหัวของเรา ให้กลายเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ให้เราแบบมั่นคงแล้วก็ยั่งยืน ลองนึกภาพตามนะครับว่าเสาแต่ละต้นเนี่ยมันจะต่อยอดกันไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายกลายเป็นระบบที่ทำงานได้เองแบบอัตโนมัติเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่ 2 เสาหลักแรกกันเลยนะคะ ต้องบอกว่า 2 เสานี้คือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าเราตั้ง 2 เสานี้ได้แข็งแรงนะ เสาต้นอื่นๆ ที่จะตามมาเนี่ยจะง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เสาหลักต้นแรกเลยก็คือ personal brand ค่ะ โอ้โห แนวคิดนี้ทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ มันเปรียบไปก็เหมือนกับการที่เราสร้างประภาคารส่วนตัวของเราขึ้นมาค่ะ นึกภาพตามนะคะ ในมหาสมุทรธุรกิจที่เต็มไปด้วยคู่แข่งเต็มไปหมดเนี่ย ประภาคารของเรานี่แหละค่ะ ที่จะส่องแสงที่เป็นเอกลักษณ์ของเราออกไป เพื่อนำทางให้ลูกค้าที่ใช่สำหรับเราเนี่ยหาเราเจอได้ง่ายขึ้น จุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ของคุณไซมอนเลยก็คือ เขาเปลี่ยนจากการเป็นแค่คนขายของ มาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่คนเชื่อถือแล้วก็อยากติดตามค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเชื่อในตัวเราแล้วเนี่ย เราจะขายอะไรก็ได้ค่ะ แล้วเรายังปรับเปลี่ยนธุรกิจไปทางไหนก็ได้ โดยที่ลูกค้าก็ยังอยู่กับเรา เอาละค่ะ มาถึงเสาหลักที่ 2 กัน นั่นก็คือการเลือกตลาดค่ะ มีคำกล่าวที่ว่า the riches are in the niches หรือก็คือความมั่งคั่งเนี่ยมันอยู่ในตลาดเฉพาะกลุ่ม แทนที่เราจะเป็นเหมือนไฟฉายที่ส่องแสงไปทั่วเลย กว้างๆ แต่ไม่ชัดเจนสักอย่าง เราควรจะเป็นเหมือนเลเซอร์ค่ะ ที่ยิงลำแสงแบบฟรุบตรงไปยังเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงมากๆ ลองมาดูตัวอย่างคุณไซมอนนะคะ เขาไม่ได้บอกแค่ว่าเขาขายเทมเพลต โอ้ไม่ค่ะ เขาเจาะลึกลงไปอีก คือขายเทมเพลตดีไซน์สวยงามให้กับใคร ให้กับโค้ชผู้หญิงที่เคยทำงานบริษัทมาก่อนทำไมล่ะ ก็เพราะเขารู้insight ไงครับว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์มากๆ แต่ไม่มีเวลาหรือไม่มีทักษะด้านดีไซน์ การเจาะลึกแบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เขาสร้างสินค้าที่ลูกค้าเห็นแล้วต้องร้องว่า เฮ้ย นี่แหละคือสิ่งที่ฉันตามหามาตลอด และผลที่ตามมาคืออะไรคะ คือเขาสามารถตั้งราคาพรีเมียมได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปแข่งเรื่องราคากับใครทั้งนั้นค่ะ พอเรามีแบรนด์ที่แข็งแกร่ง มีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ขั้นต่อไปที่เราจะมาดูกันก็คือ แล้วเราจะเรียกลูกค้าเข้ามาหาเราได้ยังไง แล้วจะสร้างคุณค่าให้พวกเขาได้ยังไง ไปดูกันค่ะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ว่าธุรกิจหรือสินค้าของเราจะดีเลิศแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าไม่มีคนเห็น มันก็ไม่มีความหมายถูกไหมคะ traffic เนี่ยก็เหมือนกับออกซิเจนเลยค่ะ ถ้าไม่มีมันธุรกิจก็อยู่ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องมีวิธีดึงดูดผู้คนให้เข้ามาหาเราอยู่เรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอค่ะ และนี่ก็คือกลยุทธ์ที่ฉลาดมากๆเลยนะคะ ในการเปลี่ยนคนที่แค่แวะเข้ามาดูเฉยๆ ให้กลายเป็นคนที่สนใจในตัวเราแบบจริงจังขึ้นมาค่ะ คือแทนที่เราจะปล่อยให้เขาเข้ามาแล้วก็จากไป เรามอบของขวัญที่มีคุณค่าให้เขาไปเลยฟรีๆ เพื่อแลกกับอะไรคะ แลกกับช่องทางการติดต่อ ซึ่งนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ในระยะยาวกับเขาต่อไปได้ ทีนี้พอเรามีคนสนใจแล้วคำถามคือเราจะเสนอขายอะไรให้เขาดีล่ะคะ ในยุคนี้สินค้าดิจิทัลอย่างพวกอีบุ๊กหรือคอร์สออนไลน์เนี่ยเป็นโมเดลที่น่าสนใจมากๆ มาก ๆ เลยค่ะ เพราะอะไร เพราะเราสร้างมันขึ้นมาแค่ครั้งเดียวค่ะ แต่เราสามารถขายซ้ำได้เรื่อยๆ ไม่มีวันหมด โดยที่แทบจะไม่มีต้นทุนเพิ่มเลย ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่สร้างความแตกต่างแบบมหาศาลจากธุรกิจแบบเก่า และนี่คืออีกหนึ่งแนวคิดที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆค่ะ มันคือการค่อยๆ สร้างความไว้วางใจ แล้วก็พาคนที่ไม่เคยรู้จักเราเลยเนี่ย ให้ก้าวขึ้นบันไดไปกับเราทีละขั้นทีละขั้น จนสุดท้ายกลายเป็นลูกค้าที่ภักดีที่สุด แล้วก็ยอมจ่ายเงินให้กับสินค้าที่มีมูลค่าสูงที่สุดของเราได้ค่ะ ลองดูภาพนี้นะครับ มันอธิบายได้เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ เราจะเริ่มจากขั้นล่างสุดเลย คือการให้เหยื่อล่อหรือที่เราเรียกว่า lead magnet นี่แหละค่ะ ให้ไปเลยฟรีๆ เพื่อดึงดูดคนเข้ามา จากนั้นเราค่อยๆ เสนอสินค้าชิ้นเล็ก ๆ ที่ราคาไม่แพงที่เรียกว่า front end พอลูกค้าเริ่มเชื่อใจเราแล้วใช่ไหมคะ เราก็เสนอสินค้าที่ราคาสูงขึ้น แล้วก็ให้คุณค่ามากขึ้นไปอีก และสุดท้ายปลายทางก็คือสินค้าพรีเมียมที่สุดของเรา หรือที่เรียกว่า back end นั่นเองค่ะ อันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกค่ะ สมมติเราเป็นครูสอนโยคะออนไลน์ เราก็เริ่มต้นด้วยการให้คลิปฟรีไปก่อนเลย จากนั้นก็ขายอีบุ๊กราคาหลักร้อย พอคนที่ซื้อไปทำตามแล้วเริ่มเห็นผลใช่ไหมคะ เราก็เสนอคอร์สออนไลน์ราคาหลักพัน และสุดท้ายสำหรับแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงเลย ก็คือ private retreat ที่ราคาสูงที่สุด เห็นไหมครับว่าแนวคิดนี้เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับทุกธุรกิจเลยจริง ๆ เอาละค่ะ เดินทางมาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายกันแล้วนะคะ นี่คือส่วนที่จะเปลี่ยนความพยายามทั้งหมดที่เราทำมาเนี่ย ให้กลายเป็นรายได้ที่หล่อเลี้ยงทั้งธุรกิจและตัวเราค่ะ พอมีคนสนใจแล้วเราจะปิดการขายได้ยังไง เราก็ต้องเลือกช่องทางให้เหมาะสมค่ะ อย่างเช่น ถ้าเป็นสินค้าราคาสูงๆเนี่ยอาจจะต้องใช้การพูดคุยแบบตัวต่อตัวผ่านซูมเพื่อสร้างความเชื่อมั่น แต่ถ้าเป็นคอร์สออนไลน์ เราอาจจะใช้ webinar เพื่อขายให้คนจำนวนมากในครั้งเดียว หรือถ้าเป็นสินค้าดิจิตอลราคาไม่แพง ก็สามารถใช้ระบบที่เรียกว่า Sales Funnel อัตโนมัติบนเว็บไซต์ได้เลยค่ะ ไม่ต้องคุยกับใครเลย และเป้าหมายสูงสุดของทั้งหมดนี้ก็คือ การสร้างระบบที่ทำงานแทนเราค่ะ เพื่อให้เรามีอิสรภาพ มีเวลาไปทำอย่างอื่นที่สำคัญกว่า หรือแม้กระทั่งไปพักผ่อน โดยที่รายได้ยังคงไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โอ้โห นี่แหละค่ะ คือความสวยงามของธุรกิจในยุคใหม่ สิ่งที่ทรงพลังที่สุดของโมเดลธุรกิจนี้นะคะ คือความเรียบง่ายของมันค่ะ ลืมภาพทีมงานใหญ่โต โกดังเก็บของ หรือหน้าร้านราคาแพง ๆ ไปได้เลย สิ่งที่ต้องมีคือตัวเราเองคนเดียวเท่านั้นค่ะ กับคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง และความตั้งใจจริงที่จะสร้างมันขึ้นมา ทุกอย่างที่เราคุยกันในวันนี้มันเป็นไปได้จริงนะคะ แล้วมันก็เข้าถึงได้ง่ายกว่าที่เคยเป็นมาในประวัติศาสตร์เลย เครื่องมือต่างๆ ก็มีพร้อมหมดแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วอะไรล่ะคะ ที่ยังรั้งเราไว้ไม่ให้เริ่มต้นสักที นี่คือโอกาสค่ะ โอกาสในการสร้างธุรกิจที่ไม่ใช่เป็นแค่งาน แต่เป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตนของเรา เป็นสิ่งที่สร้างความมั่งคั่ง และเติมเต็มชีวิตของเราได้อย่างแท้จริง ครูนิต้าหวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นเหมือนแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นแผนที่นำทางให้ทุกคน กล้าที่จะก้าวแรกนะครับ เพราะธุรกิจในฝันเนี่ยมันไม่ได้มีไว้แค่ให้เราจินตนาการถึง แต่มันมีไว้ให้เราสร้างขึ้นมาด้วยมือของเราเองค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ